สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนทางช่องของผมนะครับ ก็สามารถโดเนทได้ทาง เอ่อ True Money Wallet นะครับผม สแกนตามที่เห็นเลยนะครับ คนละบาทสองบาท ขอ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
โอเค ก็ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับอยู่กับผม เอ่อ ปุ๊กกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft ชีวิตรอดกันอีกแล้วนะ ซึ่งจาก อี พี ที่แล้วนะ เอ่อ นับว่าเป็น อี พี เลยแล้วกันทั้งสาม part นั้น มันหรือสามหรือสอง ก็เรายังสร้างบ้านนี้ไม่เสร็จนะ เอาเป็นว่า อี พี นี้เราจะมาสร้างบ้านให้ให้เสร็จ แล้วเดี๋ยวนะ โอ้ เหมือนจะยังไม่หมด <coughs> อาจจะมีเสียงรบกวนข้างนอกมาบ้าง แล้วก็เสียงผมอาจจะเบาไปบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย พอดีว่าไม่ได้อัดคลิปนานแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนโทรศัพท์ด้วย อ่ะ เรามา โอ้ โอ้ Minecraft เปลี่ยนใหม่เหรอ โอ้ สวยงาม อ๋อใช่ Minecraft อัปเดต แต่เดี๋ยวนะ ถ้าจำไม่ผิดมันเพิ่มอุปกรณ์ใช่ไหม ไม่ไม่ไม่ใช่เตา อ่า ขั้ว copper สวยงาม ทีนี้ copper จะได้มีอะไรใช้สักที เอามาเรามาต่อกันดีกว่า เดี๋ยว เวรกรรม เวรกรรม เอ่อ ผมไม่รู้นะว่าผมอัดคลิปนี้ไปเสียงมันจะเข้าหรือเปล่า ถ้าเกิดเสียงไม่เข้าก็ อย่าลืมเปิด เอ่อ ซี ซี กันด้วยแล้วกัน ไอ้ซับอะ ซับ ซับไตเติล เออ ประมาณนั้น อย่าลืมไปเปิดกันด้วยแหละ ไม่งั้นไม่ได้ยินนะ ใช่ใช่ ไม่งั้นไม่รู้นะว่าผมพูดอะไรไปมั่ง หรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่า มานี่มา เอาหิน โอ้ เผากระจกก็ได้ตอนนี้นะ เอาหินไปเผา ทีนี้ระหว่างรอหิน เรามาทำราคาต่อดีกว่า มานี่ <laughs> วาง และก็แปรรูปใหม่ เอ จะทำอะไรต่อ อ้อใช่ ซึ่งอ่าขอโทษนะที่หายหายตัวไปนานนะครับ ก็อย่างที่เคยบอกไปเอ่อเกือบทุกคลิปนะว่าช่วงนี้ติดงาน หาเงินไป ซื้อเครื่องใหม่นะ ก็ อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิป short ก็ผมพยายามแบบ เอ่อลงคลิป short เรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ในเอ่อ ตอนนี้นะผมมีเอ่อ TrueMoney Wallet นะครับ สามารถไป สามารถมาสนับสนุนผมได้นะครับผม เอ่อสแกนตามนั้นเลย ซึ่ง ทุกคนน่าจะเห็นตั้งแต่ผมลง short ก่อนหน้านี้ไปเป็น ช็อตโดนเอ่อ คนบังคับให้ถ่ายให้ให้ให้ไปพูด เอาจริงๆผมพูดเองนะ พอดีคนมันก็ ทำงานหาเงินมันก็ได้รายได้มันน้อยก็เลยต้องแบบ หาทางส่วนนี้มั่งเดี๋ยวก็คนดูก็ ค่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่เอาจริงๆ คุณจะสนับสนุนผมหรือไม่ผมก็ ไม่ได้เอ่อขัดอะไรนะ อันนี้มันอยู่ที่เงินเอ่อ เงินของคุณ ไม่ใช่อยู่ที่ผม ซึ่ง ถ้าคุณต้องการที่จะโอนให้ผม ก็ถือว่าเป็นการขอบคุณมากเลยครับผม แต่ อย่างไรก็ตามถ้าเกิดคุณไม่เต็มใจที่จะให้ ผมก็ไม่เป็นไร ผมแค่ขอให้ทำ YouTube ก็พอแล้ว ไม่ว่าจะมีคนดูหรือไม่ จะมีคนติดตามเพิ่มหรือไม่ ผมก็พยายามจะ ทำคลิปลงได้เสมอ ถึงแม้จะหายไปสัก สองสามเดือนไม่ก็ปีนึงก็เถอะ ใช่ เคยหายไปปีหนึ่งแล้ว คุณก็อาจจะดูคลิปเก่าผมนะว่าที่ ลงไปแค่ไม่กี่ครั้งแล้วก็หายไปเลย กลับมาอีกทีคือยาว ก็นะ ถือว่าผมมาพูดแบบชี้แจงเลยว่า คือถ้าเกิดผมหายไปยาวก็คือผมไม่มีอ่า ความคิดที่จะเอ่อความคิดที่ว่าจะทำคลิปแบบออกมาแนวไหน กับอย่างที่สอง ทำงาน อย่างที่สาม คือรอแบบ รอได้เครื่องใหม่เลย เพราะว่าอย่างที่ผม เอ่อคลิป short อีกแล้ว ก็คืออย่างที่เห็นคลิป short ไป ช่วงนี้เวลาเล่นเล่นเซิร์ฟอะไรมันไม่ค่อยจะได้ ก็อยากจะแบบ เอออัดอัดเซิร์ฟแบบ เซิร์ฟเวอร์เล่น เล่นมินิเกมไม่ก็แบบเล่น roleplay ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มัน มันจะได้แบบว่ามีความหลากหลายของตัวคลิปบ้าง แต่สิ่งที่คุณเห็นนะครับก็คือ เอ่อในคลิปในคลิปแบบแอนิเมชันนั้นก็คือเด้งผมเด้งตลอดเลยครับผม นั่นแหละ ผมเลยว่าเออเก็บตังค์ รอซื้อไปซื้อเครื่องใหม่เลย ก็ไม่แน่อาจจะแบบ
ดีไม่ดีก็อาจจะรอหวังหวังนะ ก็คือ ญาติญาติผมคนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าจะ เอาคอมเครื่องของเขาอ่ะที่แบบไม่ได้ใช้แล้วมาให้ ซึ่งผมอาจจะแบบว่าเออ อาจจะได้ใช้เครื่องนั้นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ ผมได้แค่รอแหละระหว่างรอก็เก็บตังค์ซื้อเครื่องโทรศัพท์เครื่องใหม่ไปด้วยไม่ก็ ซื้อเกม Minecraft บนเอ่อคอมเลยก็ได้นะ แต่ เราอย่าเพิ่งไปคิดเรื่องที่ว่าเราจะได้คอมหรือเปล่า เราคิดแค่ว่าเราต้องซื้อเครื่องใหม่ เพราะเครื่องนี้เริ่มไม่ไหวแล้ว อยู่มันอยู่มานาน เอาจริงๆก็ คนที่เขา จะให้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยอะไรมากกับเขามากหรอก เอาเถอะ ก็โอเค ได้เท่าไหร่ละ สี่สิบสี่ ไม่น่าพอทำบ้าน ก็ คือ ผมไม่รู้นะทุกคนคิดยังไงนะแต่ ทุกวันนี้เวลาผมแบบ อยากจะทำคลิปเนี้ยแต่กลับไม่มีแบบ เวลามาทำ ขนาดนั้น แบบว่าจะว่าดิ เอ่อ ผมก็อยากจะลองแบบ เห็นคนมาคอมเมนต์เยอะกว่านี้นะเห็นคนมาติดตามเยอะกว่านี้นะ แต่แบบว่า จะว่าดิ แต่แบบว่า เอ่อ ผมก็อย่างที่เคยพูดไปเมื่อกี้นี้เลยว่า ผม ไม่ได้อะไรมากหรอกแค่อยากจะทำคลิปลงบ้าง จะมีคนดูจะมีคนไม่ดูก็แล้วแต่ อย่างเช่นคลิปหลังๆหลังๆมาเนี่ยที่ไม่ใช่คลิปช็อตนะ ก็หลักดูไม่ไม่ถึงร้อยกันหมดเลยอะ ทำให้ผมแบบรู้สึกรู้สึกแบบไม่ค่อยดีขนาดนั้นนะแบบว่า เราเหมือนแบบเสียคนดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แต่ถ้าถามว่าเสียคนดูเพราะว่าเราไม่ได้อัดคลิปเกมอื่นหรือแบบ เราอัดแต่ Minecraft เงี้ยเออผมอันนั้นก็ มันอยู่ที่ผมอะเพราะว่าไงดี โทรศัพท์มันไม่แรงพอที่จะอัดเกมอื่นด้วยซ้ำอะ ดูเดี๋ยวปั๊บ Minecraft ก็อัปเดตจนแบบไม่มีพื้นที่พอแบบ ลงเกมอื่นแล้วเว้นเว้นแต่ว่า เราจะย้ายไปอยู่บ้าน Roblox แต่แบบว่า Roblox มันก็ ไม่รู้ดิเขาผมไม่รู้ว่าเขาจะว่าอะไรผมหรือเปล่า แบบโดยเฉพาะแบบพวกคนเนี้ยจะว่าอะไรผมที่แบบไปเล่น Roblox เนี้ย ผมผมอันนี้อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมแค่แบบเอองั้นระหว่างนี้ผมขอถามทุกคนเลยว่า ทุกคนที่เข้ามาดูนะจะให้ผมเล่นแบบ <coughs> Roblox ไหม map ไหนว่ามา แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้เล่นเกมอื่นอะ ลองแนะนำเกมมาแล้วแบบผมจะเก็บไว้ไอ้เกมนั้นๆนะ เพื่อผมจะเอาไปคิดว่าเออ จะเล่นได้ไหมถ้าเกิดเล่นถ้าเกิดไปค้นหาแล้วเล่นได้อะ ผมก็จะเล่นแต่ถ้าเกิดเกมนั้นอะมัน ถ้าเกิดเกมนั้นไม่ใช่แนว หรือเล่นไม่ได้จริงๆอะผมก็อาจจะมาบอกทุกคนก็ได้ ไม่รู้สิแต่ ช่วงนี้ผมก็ทำโปรเจกต์ไปเยอะอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อโปรเจกต์เอ่อ ลับๆไม่ก็โปรเจกต์ทำเซิร์ฟ แล้วก็โปรเจกต์ทำแอนิเมชั่นซีรีส์ยาวอย่างเช่นคลิปล่าสุดที่ลงไปก็ นะครับทุกคนไปดูกันหรือยังก็ อย่าลืมไปคอมเมนต์แบบ ติชมอะไรพวกนี้นะครับว่าเออ ทำออกมาดีไหมแล้วก็ มีตรงส่วนไหนที่ต้องแก้ไหมก็อย่าลืมไปบอกกันนะครับผม ผมจะได้แบบ แก้ปรับปรุงแล้วก็ จะได้แบบ ทำให้ดีขึ้นนะครับผม โอเคได้เวลากลับขึ้นไป แล้วก็เหมือนอัปเดตนี้ จะเพิ่ม เอ่อ Copper Golem ปะ อ่าใช่ใช่ใช่ Copper Golem มันทำอะไรได้นะ เอ่อ เดี๋ยวนะ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะ อ่าจัดของ เออโอเค เดี๋ยวว่าถ้าเกิดสร้างบ้านเสร็จเดี๋ยวทำน้อง Copper Golem มา จัดของให้แล้วกัน อันนี้ไม่ใช่ทรมานนะเราเราแค่แบบ เรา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  <laughs> เราแค่แบบเอ่อทำน้องแบบ เป็นโอ้ ทำให้น้องเอ่อมาจัดของให้เราตอนเราแบบ กลับมาจากการผจญภัยเออวันนั้นอะ อันนี้ ซึ่งมันก็ไม่น่าใช่เรื่องแย่หรอกมั้ง ในนี้มีอะไรบ้าง ไม่มีของอย่างอื่นแล้ว โอ้ยเนาะเออเหล็กมีนี่หว่า เผา พี่ชายขอเผาเหล็กนะ โอเค ไม่ได้ไม่ได้แล้วแค่จะทำ stone cutter เอ๊ะเวนอะไรวิ่งโอ้ เข็ดตั้งแต่ เอ่อ ตอนที่แล้ว เอ่อ จะว่าดี เดินออกมาเจอ creeper <laughs> ทุกคนน่าจะเห็นกันนะ แต่ช็อตนั้นมันจะดูขำไม่ขำมันก็นี่เลย เดี๋ยวมานะ โอเคกลับมาละ เมื่อกี้ไป ธุระมา โอเค มาต่อกันดีกว่า ตอนนี้เราได้สะกด สะกด <laughs> stone cutter มาละ เอ่อ โอ้ย ทนทนไปก่อนนะครับ ถ้าถ้าใครเห็นใครเห็นเอ่อผมเล่นแบบนี้ก็ ทนทนไปก่อนฮะ เอาจริงๆก็มีคนแนะนำให้ไปซื้อใหม่นะแต่ผมก็ ทนไปก่อน ทีนี้ เราจะมา สิ่งที่เราใช้ก็เออ หินสี่ หินสี่ งั้นก็ ให้มันเหลือแค่ เราคงต้องใช้อะไรเยอะ ไม่ได้สร้างบ้านแนวนี้นะ โอเคเหลือไว้ ประมาณนี้ และอันนี้ก็ อู้ ได้หลากหลายเลย งั้นทำเอง เราก็ไปหาเพิ่ม เกิน อ่า ช่างมัน โอเค อ่า เราจะ ทำการ สร้าง อืม อืม ต่อเติมต่อเติมต่อเติม เด็ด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  เด็ด เด็ดเด็ด เออ เวลามีจำกัด ต้องรีบทำ อืม เออ เอาเป็นว่า มันดูจะ น่าจะช้าเกิน เดี๋ยวค่อยเร่งเวลาแล้วกัน เวรกรรมเฮ้ย พื้นที่จะเต็ม เอาเถอะ แล้ว creeper ก็มาระเบิดหน้าบ้าน อ่ะ เอาเป็นว่างั้น ไว้เจอกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ